ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ป้าอ้อยอุมา ห่างหายไปดนไปนานนะคะ ก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอีหยังหลายๆอย่าง อี พี ล่าสุดที่ป้าอ้อยเว้าไปก็คือ อี พี ที่ห้า ก็เว้าเรื่อง อ่า ว่ากลับมาตายรังเดิมรังเก่ากลับมาตายกับสามีคนเดิมนะคะ ค่ะ แล้วป้าอ้อยก็เลยสิมาเว้าต่อว่า เป็นจั่งใดเหตุการณ์ก็คือดวงชะตาป้าอ้อยขอเกริ่นไว้ก่อนว่า อยากสิบอกว่า ถ้ามาสวีเดนแล้ว ถ้ารู้สึกว่ามันบ่โอเค มันอยู่ ได้บ่ดีบ่หยัง กลับบ้านเฮาเลยค่ะ กลับเมืองไทยเลย น้อยๆเฮามีพ่อมีแม่ มีคนซอยเหลือค่ะ แต่อยู่นี่เฮาบ่มีไผ เฮาโตคนเดียวโดดๆเฮาสิมีผู้เดียวคือสามี ถ้าสามีบ่ดีก็คือจบค่ะ จบเลย และบัดที่นี้ป้าอ้อย ลำบาก ตอนที่เลิกกับสามีไปก็ลำบาก กลับ กลับมาหาเขา เขาก็ ยินดีต้อนรับ แล้วเขาก็อยากให้เฮากลับมาเนาะ ป้าอ้อยก็กลับมา นั่นก็คือดวงชะตาป้าอ้อยอีก คนเฮามันดวงบ่คือกันเนาะ อืม บัดที่นี้กลับมา กลับมาได้อยู่กับเขาได้ประมาณสามเดือนค่ะ แล้วที่นี่ หมู่ก็ชวนไปเฮ็ดงาน ต่างเมือง ป้าอ้อยก็เลยตัดสินใจไปเฮ็ดงานต่างเมือง แล้วก็กลับมาหาเลาเดือนหนึ่งสองเทื่อ หรือว่าเดือนละเทื่อสองเทื่อสามเทื่ออีหยังนี่ล่ะค่ะ บัดที่นี่ ป้าอ้อยไปแค่สองเดือนค่ะ เพิ่นตายค่ะ เพิ่นตาย สามีป้าอ้อยตาย คิดเบิ่งว่า ณ เวลานั้นน่ะ ตายแล้ว เฮาบ่ได้ตั้งตัว เพิ่นตายกะทันหัน เพราะว่าเพิ่นเนาะนั่งช็อกตาย อาจจะเป็นหัวใจล้มเหลวหรือเบาหวานขึ้น อันนี้ป้าอ้อยก็บ่ได้คุยกับหมอนะคะ เพราะว่า ป้าอ้อยอ่ะ พอกลับมาเฮาก็เหมือนกับว่ามาเริ่มต้นกันใหม่ ก็คือว่า ไอ้บ้านเลขที่ป้าอ้อยอิหยังก็ ป้าอ้อยก็ยัง คือบ่ได้ย้ายกลับมา ก็ยังอยู่กับบ้านหมู่อยู่จั่งซี้นะค่ะ แล้วบัดทีนี้ก็กลายเป็นว่าอีกส่วนหนึ่งคืออยู่บ้านหมู่คนที่มาเฮ็ดงานนำ เพราะว่าหยัง ป้าอ้อยก็สิได้รับจดหมายง่าย สิได้เห็นจดหมาย เพราะว่าอยู่นี่มันจะมีการติดต่อ โอ๊ย แว่นตานี่มันเป็นจั่งใดวะ อืม อยู่นี่มันสิมีการติดต่อแบบว่าทางรัฐบาลทางหยังจดหมายเกี่ยวกับทางราชการอะไร อิหยังแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบเวลาไปรษณีย์มาส่งของส่งของก็ก็สิส่งเป็นจดหมายมาจั่งซี้ เราก็ต้องไปรับจั่งซี้ เราก็ ก็เลย เออ ก็ตัดสินใจไว้เอาชื่อไว้บ้านหมู่ที่ใกล้ที่ทำงานนั่นล่ะค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ พอเลาตาย เขาเจ้าบ่บอกป้าป้าอ้อยเลยเดะค่ะ เขาเจ้าเครียดให้ป้าอ้อยแรงพี่น้องพ่อแม่แม่เขาเจ้าก็ได้ว่าป้าอ้อยถิ้มสามีให้อยู่ผู้เดียวจนสามีช็อกตายอิหยังประมาณนั้น อืมคือว่า คนเฮาน่ะมัน มันก็บ่รู้ดอกว่าเขาสิช็อกนั่นมันก็บ่แม่นความผิดของป้าอ้อย เพราะว่าบอกให้เลาเลิกกินเหล้าแล้วเลาบ่เลิกเลาเลิกบ่ได้เลาก็รู้ว่าเลาเป็นเบาหวานแต่เลาเลิกบ่ว่าบ่ได้ โรคหัวใจเลาก็เป็นจั่งซี้ก็ไผสิรู้คันอยู่กับเลาก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่อยู่เมาะๆแมะๆอยู่เมาะๆแมะๆจั่งใดล่ะถ้าเราบ่มีเงินบ่มีงานเราก็ลำบากเราก็ต้องไปเฮ็ดงาน หาเงิน เพราะว่าเขาก็ให้เราได้แต่แค่ค่ากิน ก็หมายความว่าคือกินอยู่กับเขาได้แต่ว่าเงินที่เราจะเก็บจะกำเงินที่เราจะไอ้นี่น่ะบ่มี มันก็ลำบากก็บ่ไหวแล้วถามว่ากลับมาเลาสิเลาดีคือเก่าบ่คนเราเขาเคยกินเหล้าเขาก็กินคือเก่าค่ะแต่ว่าเขาก็พยายาม บ่บ่ จ่มอิหยังล่ะคือ คือเมาแล้วก็บ่บ่มาแบบวุ่นวายกับเรามากเหมือนเดิมก็พยายามตั้งสติตัวเองแต่ว่าก็ยังมีมาวุ่นวายอิหยังซี้เฮ็ดให้เราปวดหัวคนที่กินเหล้านี่มันเว้าบ่รู้เรื่องมันโอ้สารพัด เนาะแล้วเสร็จแล้วทีนี้ มันก็กลายเป็นวิถีชีวิตป้าอ้อยหนักลำบากกว่าเก่าเพราะว่า ไม่มีบ้านอยู่ สิไปอยู่ไสล่ะบาดทีนี้จากที่ว่าถ้ามีอิหยังเราก็กลับไปบ้านเราได้นั่นคือบ้านเราอยู่กับสามี ทีนี้กลายเป็นว่าชื่อป้าอ้อยบ่ได้อยู่หั้นป้าอ้อยบ่มีสิทธิ์หยังเลยแม้แต่น้อยนิด บ่มีเลย เขาให้ป้าอ้อยโทรให้ป้าอ้อยไปเอาเสื้อผ้าเท่านั้น ของที่อยู่ในครัวก็เงินป้าอ้อยล่ะซื้อเองพวกถ้วยโถโอชามอุตส่าห์หอบถ้วยกากงกาไก่หม้อย่างกระทะเกาหลงเกาหลีไปจากเมืองไทย จบบ่ได้ของเครื่องทองเหลืองทองแดงที่ซื้อไว้เต็มตู้โชว์บ่ได้ แล้วก็ พวกกรอบรูปสวยๆงามๆนั่นบางรูปน่ะ มีคนบอกว่าตีมูลค่ายากนะ เฮาสิได้เงินหลายกับรูปอันนี้แฮ่งก็เอามาบ่ได้ค่ะเพราะมันเป็นกฎหมายของสวีเดนว่า ชื่อเราไม่ได้อยู่ที่นั่น เฮาก็กลายเป็นคนอื่นค่ะ เฮาเป็นเป็นคนอื่นไปเลย เฮาก็บ่สามารถสิเฮ็ดหยังได้เลย ก็เบิดสิทธิ์แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าลูกเขาหลับหูหลับตาหยิบให้เฮามันก็ได้แต่เขาบ่ให้เขาทำเป็นบ่รู้บ่ชี้ อืม เฮาก็ต้องจบตรงส่วนนั้นแล้วป้าอ้อยไปเอาของก็ได้แต่เสื้อผ้าเขาก็ยืนจ้องเฮาเหมือนเฮาเป็นขโมยขโจร ย่างไปไสก็ไปนำบ่แม่นบ่แม่นลูกสาวบ่แม่นลูกเลี้ยงหรอกมันก็ยังเกรงมีความเกรงใจเฮาอยู่เพราะว่าเฮาเลี้ยงมันมาแต่น้อยมันก็ยังให้นำเฮาอยู่แต่ว่า ก็ กับเธอก็ยังมีความอยากได้หรือเธอก็มีความว่า มันต้องเอาไว้ ซะก่อนเธอบ่รู้เธอก็อาจสิบ่แน่ใจว่านั่นของพ่อเธอหรือเปล่าหรือเขาอาจจะคิดว่า ผู้หญิงไทยมาก็มีแต่แต่เอาเงินนำพ่อเขาอีหยังจั่งซี้บ่จั่งซี้นะป้าอ้อยก็บ่รู้ เขาก็สิคิดว่าเงินที่ซื้อก็เงินพ่อกูนั่นล่ะอีหยังประมาณนั้นก็คงประมาณนั้นละมั้งบัดทีนี้ป้าอ้อยก็โคตรลำบากเลยแบบโอ้ยทั้งร้องทั้งไห้จนป้าอ้อยสูนด่าเขาคืนเพราะว่าคนที่มาเบิ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลลูกเลี้ยงอีกคนนึงนำเพราะว่าลูกเลี้ยงอีกคนนึงน่ะเขาเป็นดาวน์ซินโดรม เขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลซึ่งเจ้าหน้าที่น่ะมันเถียงฉอดๆใส่เฮามันว่าให้เฮาว่ามัน เอ่อเกี่ยวกับกฎหมายเธอบ่มีสิทธิ์หยังในนี้เธอบ่ได้เป็นอิหยังในนี้เลยมันก็แม่นความมันอยู่ แต่ว่าถ้าพูดถึงทางพฤตินัยพูดถึงทางศีลธรรมจริยธรรมเฮาก็คือเมียเขาเพราะว่าเฮาก็ยังข้าวของเฮาก็อยู่นั่นเฮายังมีตัวตนอยู่เพียงเฮาบ่ได้ล้มหายตายจากไปไส อืมแต่เขาบ่ยอมแล้วก็ ป้าอ้อยก็ว่าให้เขาสูนหลายขอขอสิเอาอีหยังกรอบรูปของเจ้าของก็บ่ได้อีหยังก็บ่ได้ได้แต่เสื้อผ้าอืมป้าอ้อยก็เลยด่าว่าพวกเจ้านี่คิดถึงแต่ข้อกฎหมายจริงๆพวกเจ้าหลับหูหลับตาแหน่ก็ได้ แต่ว่าพวกเจ้าก็บ่ยอมเฮ็ดเพราะว่าพวกเจ้านี่เป็นคนใจดำใจดำทั้งเบิดเลยป้าอ้อยก็ซี้กาดเลยซี้กาดทุกคนเลย สามสี่ คนยืนอยู่หั่นใจดำใจร้ายทุกคนเลยศีลธรรมจรรยาธรรมนี่บ่มีเลยในหัวสมองหัวใจนี่บ่มีในหัวสมองนี่มันงี่เง่ามันคิดตั้งแต่กฎหมายกฎหมายกฎหมายบ้าบอคอแตกบางที่ก็ บางครั้งมันก็ต้องคิดมั่ง ศีลธรรมจรรยาบรรณนี่พวกมึงเนี่ยมีบ่ อืมป้าอ้อยก็เว้าไปมันมันก็งงคือกันล่ะว่าป้าอ้อยคือเว้าได้คือมันก็คงสิอีห่าเจ้าหน้าที่น่ะมันก็คงสิ ไอ้ว่าเฮาแบบว่างงๆเงๆเป็นผู้หญิงไทยแบบไร้การศึกษาบางคนมันบ่เคยไปเมืองไทยมันก็สิคิดแต่ว่าผู้หญิงไทยเฮามาจากที่บ่ดีผู้หญิงไทยเฮามาจากความยากจนพวกทุกข์ๆยากๆพวกบ่มีจะกินอีหยังจั่งซี้บ่มีการศึกษามันคิดจั่งซั้นเบิดอืมมันมันเหมารวมเบิดว่าเฮาเป็นเดียวกันล่ะมาจากที่เดียวกันนั่นล่ะจั่งซี้มันบ่ฟังหยังหรอกอืมบางแต่มันน้อยคนที่เขาจะคิดแยกแยะนอกนั้นเขาก็คิดรวมเบิดนั่นล่ะอืมป้าอ้อยก็เบิดหนทางสิเฮ็ดไอ้จักรยานก็บ่ได้อิหยังก็บ่ได้จักอย่างได้แต่เสื้อผ้าก็จำเป็นมาแบบมีแต่เสื้อผ้า ก็มาอยู่ มาอยู่ห้อง กับน้องที่แต่แรกๆมาอยู่ที่ร้านเลยร้านร้านนวดอืม อยู่ร้านนวดไทย กับน้องคนไทยแต่ว่า บัดทีนี้พอมีมันมันมีบักโรคจิตมาเคาะประตูเฮาย้านแรงบาดทีนี้กลางคืนเพราะว่ามันเป็นร้านเขาที่จริงเขาบ่ให้อยู่แต่เฮาก็อยู่ก่อนเพราะว่าเฮาบ่มีหม้องอยู่อืมป้าอ้อยก็เลย เฮ็ดจั่งใดน้อทีนี้ก็โทรให้น้องเขามารับจากเมืองหนึ่งน้องเขาต้องขับรถมาตั้งไกลก็เห็นใจน้องเขาอยู่นะขับรถเกือบชั่วโมงเพื่อมาหาป้าอ้อยแล้วก็ต้องขับกลับไปกว่าสินอนได้นอนกันก็ห้าทุ่มพอดีเข้าไปก็เลยต้องเที่ยวกับน้องเขาเกือบคุมื้อแต่มื้อใดที่น้องเขาไปเรียนบัดทีนี้ป้าอ้อยก็จะต้องมานอนอยู่ในร้านซึ่งแบบบางทีก็ย้านย้านนอนบ่ค่อยหลับย้านย้านโรคจิตมันมาเคาะอีกมันมาเคาะมันแล้วกันโรคจิตประเภทว่าอันให้เฮานวดให้แล้วบอกให้เฮาเฮ็ดอันนั้นให้แหน่มันมีหลายแรงมันแบบโอ้โหมันงี่เง่าจนเฮาแบบโอ้แบบว่าจนเฮาเกิดอาการแบบกลางคืนนี่เฮาสิย้านเลยเฮาเฮาย้านพวกโรคจิตผีบ้าน่ะมาเคาะหาเฮาจั่งซี้นั่นนะอืมอันเวลาบางทีมันบอกว่าให้เฮ็ดอย่างว่านั่นนะให้อืมก็บ่แม่นว่าบ่แม่นเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์นะคะเฮ็ดแบบจั่งซี้นั่นน่ะค่ะให้เฮาก็สิบอกว่าขอโทษนะแต่ก่อนป้าอ้อยอุมานี่สิโมโหมากเลยเครียดเขาแฮงสิด่าพุ่นประตูมึงออกไปเลยประตูอยู่พุ่นเงินมึงบ่ได้คืนคันมึงเว้าหลายกว่านี้กูโทรหาตำรวจป้าอ้อยสิว่าจั่งซี้เลยแต่บัดที่นี้น้องเขาก็มันบ่แม่นร้านเจ้าของเนาะแต่กี้เคยเป็นร้านเอ้ยเจ้าของเคยเปิดร้านเป็นร้านเจ้าของก็เว้าได้บัดที่นี้ร้านผู้อื่นบ่แม่นร้านเจ้าของป้าอ้อยก็เลยบอกกันเลยเอ้ยน้องเขาบอกว่าพี่อ้อยต้องพยายามใจเย็นๆพี่สาวหนูบอกให้ใจเย็นๆมีอะไรให้ค่อยๆคุยอ่าอย่าไปพูดกับเขารุนแรงเพราะมันจะเสียลูกค้าเดี๋ยวเขาจะไปพูดปากต่อปากก็เลยใจเย็นๆเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่รู้อืมเพราะว่ามันมีคนทำอหย่างอังซี้นะป้าอ้อยก็เลยพยายามใจเย็นๆเวลาเขาถามมาป้าอ้อยก็สิว่าเธอฉันน่ะเข้าใจเธอนะอันเรื่องอย่างว่าว่าผู้ชายมันก็มีทุกคนอยากทุกคนแต่หน้าที่ที่ตรงนั้นบ่แม่นหน้าที่ของฉันหน้าที่ที่ตรงนั้นมันเป็นหน้าที่ของเมียเธอของแฟนเธอที่จะเฮ็ดให้เธออืมถ้าเขาเฮ็ดบ่ได้เธอก็ต้องเฮ็ดเองป้าอ้อยก็ว่าจั่งซี้อืมบางคนก็ยังงี่เง่าฉันให้เธอเท่านั้นฉันให้เธอเพิ่มเท่านี้ให้เธอห้าร้อยให้เธอพันหนึ่งเอาบ่ป้าอ้อยก็ต้องพยายามใจเย็นๆก็บอกว่าขอโทษนะเงินน่ะมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของชีวิตที่เราต้องใช้ในการดำเนินการชีวิตต่อไปแต่ว่าถามว่ามันสำคัญจนขนาดนั้นหรือสำคัญตลอดเวลาบ่มันบ่แม่นความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่อยู่ที่จิตใจเนี่ยป้าอ้อยก็บอกเขาจั่งซี้เธอเธอรู้สึกบ่ว่าเธอดูถูกฉันเธอบ่อายบ่ป้าอ้อยก็ว่าเธอถามฉันหรือยังว่าฉันเป็นไผมาจากไสป้าอ้อยก็ถามบางคนป้าอ้อยก็สิถามว่า ถ้าเธอเธอเป็นไผอ่ะ ที่ฉันจะต้องเฮ็ดให้บ่แม่นแฟนฉันอืมและฉันต้องไปเบิ่งอันนั้นเธอ เธอบ่แม่นแฟนฉันฉันจะเบิ่งเฉพาะกับแฟนฉันเท่านั้นสามีฉันเท่านั้น อืมเรื่องหยังสิไปเบิ่งของผู้อื่นจำเป็นหยังก็เลยว่าจั่งซี้และประเพณีของฉันมันก็บ่ได้ ให้มาเบิ่งของผู้ชายไปเล่นของผู้ชายแบบนั้น และประเพณีฉันก็บ่ได้มีว่าให้มาป๋าเปลือยเบิ่งกันแบบนั้นและนวดไทยมันก็บ่ได้ร่วมกับการเฮ็ดอย่างว่าเพียงแต่ว่าคนที่มันบ่ดีหลายๆคนผู้หญิงไทยที่มันงี่เง่าคิดแต่เงินน่ะ มันเฮ็ด ตรงนั้นฉันก็แก้ไขหยังบ่ได้เพราะว่ามันเป็นนิสัยของเขามันบ่แม่นนิสัยของฉันและฉันบ่เป็นพ่อเป็นแม่เขาที่จะไปบอกเขาได้ อืมป้าอ้อยก็ว่าจั่งซี้ อืมบางคนก็เงียบไป ถ้าเธอเว้าหลายกว่านี้ฉันก็ บ่ไหวแล้วนะเธอก็รู้ว่ามันผิดกฎหมายเธอก็รู้ว่ามันผิดอืมป้าอ้อยก็เว้าจั่งซี้เพิ่นก็บางคนเขาก็เงียบบางคนเขาก็เออเออเออโอเคฉันเข้าใจบางคนก็ คือเงียบไปเพราะว่าเฮาเว้าถึงว่ามันผิดกฎหมายเพิ่นบางคนก็คิดว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันผิดกฎหมายตรงนี้หรือว่าอาจจะคิดว่าเฮางี่เง่าเป็นคนแบบ งงๆเงๆนั่นล่ะอืมแต่ว่าถ้าถามว่าป้าอ้อยได้นวดบ่อยบ่ป้าอ้อยก็บ่ค่อยได้นวดดอกส่วนใหญ่ป้าอ้อยก็นั่งโต๊ะแคชเชียร์เป็นแคชเชียร์แล้วก็เป็น เอ่อประชาสัมพันธ์ส่วนหน้าให้เพิ่นเพราะว่าป้าอ้อยเว้าภาษาสวีเดนเขียนภาษาสวีเดนได้ชัดเจนก็ต้อง เป็นคนที่ตอบคำถามเขาทุกอย่างแล้วก็ให้รายละเอียดลูกค้าเวลาลูกค้าเดินเข้ามาในร้านมันต้องมีคนนั่งอยู่ข้างหน้า แต่ว่าคันมันมีมาพร้อมกันหรือว่าเจ้าของร้านเพิ่นไปธุระอีหลีนั่นป้าอ้อยจังสิได้ลงมือแต่ว่าคันนวดหนักป้าอ้อยก็ บ่ได้รับเพราะว่านวดบ่ได้เพราะว่านวดไทยหนักๆน่ะ มันบ่ถึงเขาฝรั่งเขาผู้ใหญ่อืมถ้านวดไอ้ออยหรือว่านวดไอ้ บำบัดอีหยังเล็กๆน้อยๆนั่นได้อยู่ นั่นแหละป้าอ้อยก็ยังอยู่ร้านนวดขณะนี้ก็ยังอยู่ร้านนวดอยู่บัดสิแล้วที่นี่ ตอนณตอนนี้ก็คือว่า มาเว้าให้ฟังว่าก็ทำงานอยู่ร้านนวดนี่แหละและไอ้แล้วก็อยู่ชื่อเมืองก็คือไกลจากเมืองเก่าที่อยู่ก็เป็นเกือบสองร้อยโลหรือสองร้อยโลนี่ล่ะ ก็ ก็มาอยู่ใหม่ๆก็รู้สึกเหงาแฮงอยู่จนอยากย้ายกลับไป ที่เก่านั่นแหละไปเมืองเก่ายังมีหมู่หลายคนอีหยังคือฮอด หมู่หลายๆคนที่เฮาเคยแบบอยู่กินนำกันอีหยังจั่งซี้ไปวัดก็ยังมีหมู่มีพวกอยู่นี่มันมันเงียบ แต่พอมามาถึงจุดหนึ่งป้าอ้อยก็เหงาแฮง ผู้ใดสิว่าป้าอ้อยอีหยังก็ช่าง ก็เลยป้าอ้อยก็เลยเข้าไปแชทคุยใน เข้าไปแชทคุยในไอ้นี่คือเก่าในในเว็บไซต์หาคู่ คือบ่แม่นว่ามันเงียนเด้ท่านผู้ชมอย่าว่ากัน บ่แม่นเงียนบ่ได้อยากได้เรื่องเซ็กเลยแต่ว่าเฮาเป็นผู้หญิงโตคนเดียวอยู่ต่างประเทศเฮาลำบาก มันบ่มีผู้ซอยสิยกโต๊ะยกเตียงมันบ่แม่นประเทศไทยติว่า เฮาจะไป แบกโต๊ะใส่รถแท็กซี่มาได้ แต่อยู่นี่มันบ่สามารถเฮ็ดได้เพราะว่าอยู่นี่นะมันเป็นแบบว่า แท็กซี่นี่เราบ่สามารถสิใช้บริการเขาได้เลยถ้าเราจะไปซื้อโต๊ะซื้อเตียงเพราะมันแพงแรง คันเจ้าข้ามไปอีกเมืองเพื่อไปซื้อโต๊ะซื้อเตียง จากนี่ไปเมืองนี้มันเป็นเมืองน้อยมันบ่มีห้างใหญ่ๆ เจ้าไปกลับหั้นสามพันโครนคิดเป็นเงินไทยหมื่นกว่า มันบ่ไหวแล้วเขาก็บ่ยกให้เจ้าโดยเด็ดขาด ในแท็กซี่เขามี มีหน้าที่ขับอย่างเดียว มีหน้าที่ขับอย่างเดียวแล้วก็เขาก็จะบ่ มาสนใจเราดอก เขาบ่ได้มีความ จิตใจอ่อนน้อมอิหยังคันหรือจิตใจอ่อนโยนขนาดนั้น อันพ่อป้าอ้อยก็เลย หาซื้อบางครั้งก็สงสารเจ้าของ แบกโต๊ะที่ ที่ว่าเขาใช้ให้เด็กน้อยเขียนในดอเอ๊ยในอนุบาลอิหยังที่น้อยๆเบาๆอ่ะเป็นของบริษัทอีเกีย ที่เขาเจ้าเอามาขายเป็นมือสองใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ก็เอาไปตั้งไว้พอได้กินข้าว พอได้เบิ่งทีวีอืม อืมเพราะว่าเออป้าอ้อยลืมบอกไปว่าป้าอ้อยก็ได้ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์สักพักหนึ่งก็คืออพาร์ตเมนต์นั่นก็คือเอาแบบเร่งรีบก็เก่าๆดอกบ่ใหม่แต่ก็ พออยู่ได้อืม บัดเสร็จแล้วทีนี้ก็ ไอ้น้องเขาก็ว่าสิไปอยู่นำน้องเขาก็บ่ไปอยู่นำเจ้าของร้านก็อยู่ผู้เดียวก็เหงาอยู่ก็แต่ว่ามันก็พออยู่มันอยู่ในตัวเมืองคนก็ ย่างไปย่างมาซื้อของเราก็พอได้เห็นแสงไฟเห็นเสียงคนเว้าได้ยินเสียงคนเว้าอิหยังจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็ทีนี้ ก็มีน้องอยู่ชั้นสองเพิ่นก็คนไทยเพิ่นก็เปิดร้านนวดคือกัน เพิ่นก็ แบ่งแก้วแบ่งถ้วยโถโอชามมาให้ก็พอได้ใช้กับตรงนั้นและน้องอยู่พวกพี่น้องอยู่เวสโรสพวก พี่ป้าน้าอาก็แบ่งช้อนแบ่งส้อมแบ่งหยังมาให้ป้าอ้อยมันก็พอได้ใช้ตรงนั้น อืม แล้วก็ซื้อมือสองแหน่แต่เสื้อผ้าน่ะบ่จำเป็น ทีวีก็น้องอยู่ชั้นสองอพาร์ตเมนต์ชั้นสองเพิ่นแฟนเพิ่นขายให้ถูกถูก เครื่องบักใหญ่พันห้าเพิ่นแบกมาให้พร้อมก็เออขอบคุณเพิ่นหลายๆอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ อืม แล้วทีนี้ป้าอ้อยก็เลย เสิร์ชหาในเว็บหาคู่นี่เพราะว่ามันเหงา มันเหมือนกับว่าเจ้าของสิเป็นบ้าเพราะแฟนป้าอ้อยตาย มันแบบว่าเหมือนชีวิตมันเพมันพังลงเลยมันแบบ ตายแล้วกูสิไปอยู่ไสบัด กูสิเฮ็ดจั่งใด กูสิไปอยู่ไสกิ บ่มีบ้านอยู่แล้วอิหยังจั่งซี้ มันลำบาก อากาศก็หนาวเย็นบรรยากาศก็เย็นยะเยือกลมพัดวอยวอยหิมะตกเต็มจั่งซี้มันโอ้ยจิตใจมันแบบอากาศเย็นยะเยือกมันแย่มากมากอือ ป้าอ้อยก็เลยว่า มันต้องเฮ็ดอิหยังเพื่อให้สภาพจิตใจตัวเองดีขึ้น กลับไปหาหมอ หมอก็ส่งไปหาจิตแพทย์ไปเช็คไปตรวจ ก็หมอก็บอกว่าโรคซึมเศร้ามันกลับมาก็กินยา แต่ว่ามันก็บ่ค่อยดีปานใดหมอก็บอกว่าต้องหาคนคุยต้องอิหยัง แต่ป้าอ้อยก็หาคนคุยมันก็บ่คือเก่ามันบ่อบอุ่นทางใจป้าอ้อยก็เลยตัดสินใจหา ไอ้แชทคุยกับผู้ชายในอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์หาคู่อิหยังจั่งซี้นั่นนะ อืม ก็หลายคนแบบมันเหมือนกับว่าเหมือนว่าโชคร้ายแล้วมันก็มีความโชคดีคืนมาหน่อยก็คือว่า เหมือนกับว่าดวงของป้าอ้อยปีนี้น่ะพอสามีป้าอ้อยตายปุ๊บป้าอ้อย เสิร์ชหาคู่ในเว็บนี้น่ะคือทุกคนน่ะ บอกเลยเหมือนกับป้าอ้อยเอากลับไปดักหรือจั่งใดเขาติดกับปุ๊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 บทุกคนเลยบ่มีบ่มีคนใดที่จะบ่อยากมาเบิ่งป้าอ้อยบ่อยากได้ป้าอ้อยทุกคนที่มาอยากได้เบิดทุกคนที่ ไอ้นี่อยากคุยอยากได้เบิด ป้าอ้อยจนว่าป้าอ้อยสิเลือกเอาคนดีๆรวยๆร่ำๆรวยๆให้ป้าอ้อยอยู่ดีมีสุขกว่าเก่า แต่ท่านผู้ชมสรุปแล้ว คือดวงคนเฮามันฝืนบ่ได้ อืม ป้าอ้อยก็ ว่าสิไปเบิ่งคนอื่นแต่กลายเป็นว่า คนที่คบกันณปัจจุบันนี้ เขาเจ้าก็บ่ได้ร่ำได้รวยอิหยัง อืม คือว่าถ้าสิเว้าตรงๆก็เหมือนกับว่า เอ่อเขาเจ้าก็ ตั๋วเฮาตอนแรกอะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอารูปมาโชว์ว่านี่บ้านฉัน แล้วก็นี่ก็มีบ้านเอเอ บ้านตากอากาศฉันเพิ่นว่าอืมเฮาก็โอ้โอเคเลยดีเลยแต่ว่าเพิ่นอายุน้อยกว่าป้าอ้อยเพิ่นอายุสี่สิบเจ็ดปีอืม แต่ว่าตอนนั้นก็บ่ได้มักเพิ่นดอกก็ก็เพียงแต่ว่าถ้าสิเบิ่ง ห้าคนหกคนที่มาเบิ่งเฮานั่น เฮาเบิ่งได้เลยว่าผู้นี้ดูดีที่สุดหนึ่งเพิ่นหอบข้าวหอบของมา มาเฮ็ดกับข้าวสู่เฮากินอืมแม้ว่าสิเป็นอาหารฝรั่งก็ถือว่าเพิ่นก็มีใจในส่วนนี้ แล้วเพิ่นก็ซื้อของขวัญมาให้เฮาแม้ว่าบ่แพง มันก็เป็นอิหยังที่ เยียวยาจิตใจเฮาได้จากที่เฮาขาดความอบอุ่นเฮาบ่มีผู้ใด คนที่สามีตายสิเข้าใจเลยหมู่ป้าอ้อยคนหนึ่งน่ะที่บอกว่าสามีตายล่ะ มันนอนนี่มันเย็นมันเงียบมันเหงาเฮาเข้าใจโตเลยเด้อแขก อืมไอ้แขกเฮาเข้าใจโตเลยข้อนี้แต่ก่อนเฮาบ่เข้าใจโตปานใด พอผัวเฮาตายแล้วเฮาเข้าใจอย่างมากเลย มันเคว้งคว้างมัน มันบ่มีที่พึ่งทางจิตใจเลยโตอยู่เมืองใต้โตยังมีพี่มีน้องไอ้เฮาเนี่ยอยู่ต่างประเทศโอ้มันสุดยอดสุดยอดอีหลีบ่อยากเว้า นั่นแหละก็เลยทีนี้ ก็มีผู้นี้เขามาเยียวยาจิตใจ อืม ตอนแรกก็อยากไปเบิ่งผู้อื่น อยากไปนัดพบกับผู้อื่นมันก็มีหลากหลาย แต่ว่าเมื่อเพิ่นเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเพิ่นมาหาอยู่บ้านคุมื้อแล้วพอดีเพิ่นอยู่เมืองนี้นำ เพิ่นมาหายามแลงเลิกงานหรืออิหยังเพิ่นสิซื้อนู่นซื้อนี้มาเพิ่นก็ดี เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วโทรหาเขียนเขียน เอส เอ็ม เอส หาตลอด ที่เราบ่อยากเอาเพิ่นนี่เพราะว่าเพิ่นน้อยกว่า อายุสี่สิบเจ็ดเฮานี่ห้าสิบสอง ห้าสิบสามสิเข้าแล้วก็บ่อยากเอา แต่บัดบัดทีนี้เพิ่นก็ เออเพิ่นเป็นจั่งซี้เพิ่นก็โอเคอยู่ ก็เลยลองคบเบิ่งล่ะท่านผู้ชมอย่าว่าป้าอ้อยเนียนบ่ได้เนียนเด้อค่ะ มันลำบากโคตรลำบากแรงอยู่ต่างประเทศมันลำบากแบบสุดๆคือป้าอาจจะเป็นว่าป้าอ้อยเป็นคนที่มีโรคประจำตัวนำร่างกายบ่แข็งแรงนำสู้งานหนักๆคือเพิ่นบ่ได้ มันก็ต้องจำมีเป็นเป็นต้องมีมีผู้ชายคือว่าคันคนสู้งานหนักๆได้ก็คือไปทำความสะอาด ไปเฮ็ดอิหยังแบบตลอดตั้งแต่เช้าจดแลงจั่งซี้เพิ่นก็มีร่างกายที่แข็งแรงเพิ่นก็เฮ็ดได้ ป้าอ้อยเนี่ย ขนาดนวดชั่วโมงเดียวนวดไทยนี่นวดหนักเนี่ย ป้าอ้อยยังเกือบเป็นลมเลยเพราะว่ามันออกแรงแรงเกือบเป็นลมเหงื่อไหลปัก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 มือสั่น โอ้เข็ดเลยประเภทเฮ็ดงานหนักๆนี่มัน ร่างกายเราบ่ไหวอายุเราก็หลายมันห้าสิบกว่าเนาะบ่แม่นเด็กน้อยอืม ก็นั่นล่ะป้าอ้อยก็ ก็สิเว้าจบแค่นี้ว่าเออป้าอ้อยก็ได้ มีผู้ชายเข้ามาคบ แต่ว่าถ้าถามว่าอนาคตสิเป็นกันจั่งใดสิไปมากันแบบใดจั่งใดก็ ป้าอ้อยจั่งสิมาเว้าให้ฟังอีกทีหนึ่งอืม ว่า สรุปแล้ว สิได้กับอยู่กับคนนี้สิเป็นไปกันได้ยาวนานบ่ป้าอ้อยก็สิมาเว้าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะล่ะแต่ว่าของป้าอ้อยที่อยู่บ้านผัวเก่านั่นก็ลูกสาวลูกเอ่อลูกเลี้ยงก็ว่า บ่มีผู้ใดทิ้งของเจ้าดอกอ้อยคันเจ้าอั่น คันพวกฉันจัดการกับทรัพย์สมบัติเสร็จแล้วพวกฉันก็สิโทรให้เธอมาเอาดอกป้าอ้อยก็คิดในใจบ่ได้ย้านมึงทิ้งดอกอีหล่ากูย้านมึงเอาของกูไปขายอืมเอาไปขายเบิดเฮาก็สรุปแล้วกูก็บ่ได้อิหยังไปก็ไปได้เก็บขยะมาจั่งซี้มันก็บ่ไหวอืมจักสิเฮ็ดจั่งใดแต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วเนาะเพราะว่าเฮาก็ผิดพลาดอยู่ที่เฮา บ่ได้เอาชื่อเข้าไปไว้จั่งซี้นะ อืม ค่ะบางครั้งก็เว้าด้วยคำบ่ค่อยสุภาพเด้อค่ะท่านผู้ชม แบบว่าบางครั้งมันก็คันเว้า สุภาพเรียบร้อยแรงหลายมันก็บ่เข้ากับเนื้อเรื่องนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เรื่องเล่าป้าอ้อยก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเว้าให้ฟังใหม่ว่า แฟนใหม่ป้าอ้อยโอเคบ่หรือหรือจะได้ไปพบกับคนใหม่อีกบ่แต่ว่าเท่าที่ผ่านมานี่เพิ่นก็โอเคอยู่ สามสี่ อาทิตย์เพิ่นก็เที่ยวไร่เที่ยวคือตลอดเพิ่นก็ซื้อนั่นซื้อนี่นี่เพิ่นว่าสิ้นเดือนเห็นเฮาบ่มีรองเท้า ใส่ลุยหิมะเพิ่นว่าสิพาไปซื้อ แต่ที่จริงนั่นป้าอ้อยมีอยู่สองคู่แต่ว่า ซื้อมายามใดก็ดูว่ามันบ่เข้ากับเจ้าของ เหมือนกับซื้อรีบๆซื้อตอนนั้นคือซื้อตอนไปงานศพสามี เขาเผาศพสามีนั่นแบบรองเท้าเจ้าของเป็นสีแดงก็เลยซื้อสีออกครีมๆแล้วมัน หัวมันใหญ่ๆโปๆมันละบ่งามก็เลย บ่ใส่ก็ใส่แต่รองเท้าผ้าใบเพิ่นก็เลยย้านเฮาหนาวเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปซื้ออืม นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมก็ ป้าอ้อยก็บ่มีอิหยังอีกถ้ามีผู้ใดคัน สนใจ ข้อความช่วงใดที่ป้าอ้อยเว้าหรือสงสัยอิหยังอยากฟังเรื่องราวของป้าอ้อย ก็เขียนคอมเมนต์มาเด้อค่ะแล้วก็ที่ป้าอ้อยเว้านี่บ่แม่นป้าอ้อย บางคนว่าเอาชีวิตเจ้าของมาประจานเฮ็ดหยัง คือว่าตอนแรกก็สิบ่อยากเว้าดอกแต่ก็มี เอฟ ซี อยู่เมืองไทยหลายคนบอกว่าอยากฟังอยู่เด้อติดตามอยู่เว้าให้ฟังแหน่ชีวิตเมียฝรั่งป้าอ้อยก็เลยว่าในเมื่อมันได้เว้ามาแล้วก็เออเว้าต่อไปแหละเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้หลายๆคนนำว่าชีวิตมันเจอปัญหาช่วงใดมันเป็นแบบใด เจอเราเอ้ได้ฟังเรื่องของป้าอ้อยแล้วก็สิได้ตัดสินใจถือว่าควรสิเฮ็ดแบบใดนะคะค่ะ ค่ะก็เรื่องเล่า อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเอาต่อ อี พี หน้า ว่ามันสิเป็นจั่งใดอีกเด้อค่ะค่ะสวัสดีค่ะ